ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าลุคนี้กันค่ะ จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจที่จะแต่งลุคนี้เลยคือมันออกมาลุคนี้เฉยเลยทุกคนคลิปนี้จะเป็นคลิป Update Makeup ในกรุนะทุกคนก็คือเป็นของใหม่ๆที่กิฟเนี่ยซื้อมาแล้วก็แบบเออลองมาแต่งให้เพื่อนๆดูนะคะว่าของใหม่ๆเนี่ยมันแต่งได้ลุคประมาณไหนได้บ้างซึ่งลุคที่ออกมาก็คือเป็นแบบไปงานซะอย่างนั้นเลยทุกคน วันนี้กิฟจะใช้เป็นตัว Needly นะทุกคน คือ Needly ตัวเนี้ยจะเป็น Vit C Glow Jelly Pad นะคะ ช่วงเนี้ยกิฟเป็นรอยสิว ถ้าให้ดูนะเนี่ย สิวกิฟเพิ่งแบบเพิ่งเพิ่งกดไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ น่าจะเมื่อวานได้ แล้วก็เป็นสิวอักเสบตรงนี้ แล้วก็ตรงจมูกทุกคนมันจะมีความแบบดำๆทุกคนเห็นปะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ด้วย ช่วงนี้คือเป็นสิวแบบไตๆนะ แล้วก็ตรงคางตรงนี้ก็เป็นเห็นปะ เนี่ยเอาเห็นปะเนี่ยตรงเนี้ยเป็นสิวได้อย่างไรแล้วเป็นแบบนี้ได้อย่างไรไม่รู้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นกิฟก็เลยคิดว่ากิฟจะใช้ตัวนี้ไว้เลย เพราะว่าไม่อยากให้แบบมีพวกแบบรอยทิ้งรอยดำอะไรอย่างนี้ไว้นะ ตัวนี้นะทุกคนน้ำชุ่มฉ่ำมากๆกิฟก็จะเอามาแปะแบบนี้เลยฟืบอย่างนี้ก่อน เออ เย็น อันนี้คือแบบมีความเย็นสดชื่นมากอะน้ำมันจะติดอยู่ที่มือเราใช่ไหมเราเอามาถูวนๆตรงบริเวณที่มันอักเสบอะทุกคน ตรงนี้ด้วยมันอักเสบ เราจะไม่ค่อยทำรุนแรงกับสิวอักเสบนะคะ กิฟจะใช้แค่แผ่นเดียวนะทุกคน เพราะว่าน้ำเขามีความชุ่มชื่นมากๆเลยก็บริเวณที่เป็นรอยสิวอย่างเงี้ย เราก็จะค่อยๆนวดๆคลึงๆให้เซรั่มมันเข้าไปในผิวนะคะ แต่ตรงจมูกนั้นเราขัดเลยขยี้ขยี้เลยทุกคน เพราะว่ากิฟจะมีพวกไอ้สิวดำๆตรงจมูกเยอะ แล้วก็บริเวณตรงคางที่มันจะเป็นพวกสิวหัวดำอะไรต่างๆเงี้ยนะคะ ก็คือถูๆแบบนี้ไปได้เลย เวลาที่กิฟใช้วิตซีของ Needly ตัวนี้ทุกคนหน้าคือแบบใสมากใช้แล้วดีอ่ะอันเนี้ยคือผิวแบบ glow สว่างมากอ่ะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยให้หน้ามีความซึมเซรั่มนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้า topic ที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย topic วันนี้ก็คือเป็นเรื่องของซีรีส์ทุกคนมีซีรีส์มาป้ายยาทุกคนอีกแล้ว ชื่อเรื่องว่า Love You Hate เอ้ย Love to Hate You ชื่อภาษาไทยคือยี่ให้หนักหยีให้หนักรักให้เข็ด อันนี้คือเป็นซีรีส์ที่กิฟแบบว่าดูแบบโดยบังเอิญ เข้าไปดู หนึ่งถึงสอง ตอนแรกอะทุกคนก็รู้สึกว่าเออ มันก็เฉยๆนะ แต่มันมีอะไรดึงดูดให้เราแบบเฮ้ยดูอะเนื้อเรื่องดำเนินดีมาก รู้สึกว่าดูแล้วมันตลกทั้งเรื่องจริงๆอะแทบจะไม่มีบทความดราม่าเลยอะมันดราม่าแบบนิดๆอะดราม่าแบบตลกตลกอะทุกคนเออตามดราม่าแบบนิดหน่อยอะจะเน้นความตลกซะมากกว่า เรื่องนี้ไม่แน่ใจว่ามีคนอะรู้จักเยอะแล้วหรือยังหรือว่าดูแล้วหรือยังใครดูแล้วมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าแบบเออเป็นยังไง feel feel แบบไหนแล้วแบบว่าเออสนุกไหมอะไรอย่างงี้เป็นการ confirm อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าให้กี่ดาวประมาณนี้ถ้าดาวห้าดาวใช่ไหมกิฟให้แบบห้าดาวเลยเออกิฟเป็นคนที่ชอบความตลกอะเป็นความรักที่ไม่ได้แบบว่าเป็นหนุ่มสาวจนเกินไป เป็นความรักที่วัยทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นบทที่ไม่ได้หวานมากไม่ได้ซ่ามากเน้นดูแบบคลายเครียดได้เลยเรื่องเนี้ย Palette ตาวันนี้กิฟจะใช้เป็นของเดิมผสมกับของใหม่นะคะ ของเดิมกิฟจะเลือกใช้เป็น ODBO ตัวนี้นะคะ กิฟจะใช้มือในการเกลี่ยละกันนะคะ สีขาวตรงนี้ก่อน หนังตากิฟค่อนข้างคล้ำนะทุกคน แล้วกิฟก็จะไม่มี base ในการแบบลงแบบ primer ตาอะไรอย่างนี้นะคะ เวลาเราทาสีอ่อนๆอะไรแบบนี้มันจะทำให้ตาของเราดูมีความสดใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้หมองคล้ำมาก กิฟจะใช้เป็นสีชมพูอ่อนตรงนี้ทาทับลงไปเลย ไม่ต้องขึ้นสูงมากนะทุกคน ตัว eyeshadow ตัวใหม่เป็น eyeshadow stick นะเอ้ยเป็น eyeshadow stick นะคะของ Browit นะคะทุกคน สีนี้ที่กิฟเลือกมาจะเป็นสีศูนย์เท่าไหร่วะศูนย์แปดไม่ใช่ศูนย์เจ็ดนะคะ เป็นสี Earth Golden Brown นะทุกคน อีกด้านหนึ่งของเขาจะเป็นสีทองทองนะคะ สีทองเขาจะมีทองแบบเป็นทองแบบแบบนี้เลย ซึ่งเวลาเอามาทาแล้วมันค่อนข้างที่จะเข้มแบบเข้มมาก เข้มแบบเกินเบอร์นิดนึงทุกคน เพราะฉะนั้นอะกิฟก็เลยใช้สีของ ODBO Break ก่อนนะคะ ซึ่งสองสีเนี้ยใช้แล้วติดทนดีนะทุกคน เพราะฉะนั้นตาวันนี้กิฟจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะ กิฟจะใช้แบบตัวอื่นผสมด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสีแบบประมาณนี้ของเขาอะเนี่ยสีเนี้ยเอามาทาทับลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งถามว่าทำไมกิฟต้องเบรกด้วยสีนี้นะ เพราะว่าเวลาเราทาลงไปอะมันจะมีความติดส้มๆนิดนึงนะทุกคน เสร็จปุ๊บกิฟถึงจะมาใช้ตัวนี้นะ กิฟจะใช้เป็นด้านน้ำตาลของเขาก่อนนะคะ เอามาทาให้ชิดกับบริเวณขนตามากที่สุด อย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆไล่มาทีละนิดนะคะ ค่อยๆไล่ด้วยมือได้เลย แล้วมันก็จะมาตกอยู่ที่ตาล่างด้วยพอดี กิฟก็จะไล่ตาล่างแบบนี้ด้วยนะคะ ตาเราจะมีความเป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บนะคะ กิฟก็จะใช้เป็นสีทองตัวนี้นะคะ ในการไล่ตรงนี้ฟึบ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 อย่างนี้นะคะ กิฟจะแบบว่าลงน้ำหนักแค่นิดเดียวนะ แล้วก็ทาไปให้ทั่วเปลือกตาเลยสีค่อนข้างมีความเกลี่ยยากนิดนึงนะทุกคน เพราะฉะนั้นอะอาจจะต้องใช้ ใช้แรงในการเกลี่ยนิดนึงนะคะ ต่อไปกิ๊บจะใช้ palette ของ MEILINDA เหมือนเดิมนะคะ เอาสีประมาณนี้นะคะ เอามาเบรกทาลงไปทั่วเปลือกตาเลย แต่ไม่ต้องทาขึ้นสูงมากนะคะ จะเริ่มตั้งแต่กลางตาแล้วก็ค่อยๆไล่มาที่หัวตาแล้วก็หางตานะคะ ต่อไปกิ๊บจะดัดขนตานะ มาสคาร่าตัวใหม่ของกิฟนะคะ ที่อยากจะป้ายยาทุกคนมากๆเลยก็คือของ MUDE ทุกคนปัดออกมาแล้วคือขนตาแบบเด้งสะบัดเลยอะเหมือนเราติดขนตาปลอมเลยอะแต่ว่าเวลาใช้อันนี้นะคะ ก็คือแนะนำว่าให้ดึงออกมาแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยแปรงออกนิดนึงนะทุกคนเวลามาลงที่ตามันจะไม่มีความเป็นก้อน แต่ถ้าเราแบบไม่ได้เกลี่ยเนื้อสีดำออกอะมันจะมีความเป็นก้อนเวลาที่เรามาลงที่ตานะดูดิให้ดูตาข้างนี้กับตาข้างนี้เห็นปะ ต่างกันเลย ต่างกันแบบชัดเจนมากๆเลย คือเหมือนติดขนตาปลอมจริงๆ ใช้มูดตัวเนี้ย แล้วแปรงเขาหัวเล็กมากเลยนะทุกคนเนี่ย สามารถใช้กับขนตาล่างได้ด้วยทุกคน ซอกซอนค่อนข้างดีเลย แล้วก็เก็บรายละเอียดตั้งแต่โคนจรดปลายของขนตา ใครขนตาน้อยๆ ใครตาเล็กๆแบบกิฟอย่างเงี้ย สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะ อันนี้ดีมากจริง เนี่ยเดี๋ยวให้ดูขนตาล่าง ขนตาล่างคือเขาเก็บแบบรายละเอียดดีมากนะ ด้วยความที่เขาเล็กอะ แล้วมันไม่เข้าตาเราอะทุกคน เนี่ยพอดูในกระจกเวลาแต่งหน้ายังไม่เสร็จอย่างเงี้ยเหมือนคนโดนของนิดนึงนะว่าปะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาลงตาเพิ่มเนาะเดี๋ยวเราขอไปลงงานหน้ากันก่อนดีกว่าไม่งั้นมันจะดูน่าตกใจเกินไปนะคะ วันนี้กิฟจะเลือกใช้เป็นของ JOVINA นะทุกคนสี ศูนย์สาม นะคะสี Ivory Lush นะคะสีนี้แอบจะมีความขาวกว่าหน้ากิฟไปนิดหน่อยนะจ๊ะกิฟจะเกลี่ยแบบบนหน้าอย่างนี้ก่อนนะคะ เกลี่ยแบบแทบจะแห้งแล้วอะ <laughs> แล้วกิฟก็จะใช้แปรงของพี่ไอชิตานะคะกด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 แล้วก็ลอกลอกลอกนะคะเวลาที่เราแบบลงรองพื้นหลังจากที่หน้าเราแบบมีการเซตตัวของสกินแคร์เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยกิฟว่าหน้าเรามันจะดูแบบเออดูมีความเรียบเนียนมากขึ้นนะทุกคนมันจะได้ไม่เป็นก้อนตอนที่เราแบบเกลี่ยรองพื้นนะคะนี่ดูดิอู้ละมุนไหมเกลี่ยง่ายมากตรงจมูกกิฟจะเอามาแบบเกลี่ยแบบนิดๆนะคะแล้วเวลาเกลี่ยเราก็จะเกลี่ยแนวลงแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะยังไม่เน้นบริเวณที่ที่เป็นหน้าแก้มเท่าไหร่นะจะเกลี่ยตรงคางตรงนี้ออกมาก่อนแล้วค่อยไปเน้นช่วงบริเวณจมูกนะคะจมูกนี่คือทีหลังเลยเพราะว่าคนที่รูขุมขนกว้างน่าจะทราบกันดีว่าจมูกเนี่ยเป็นอะไรที่แต่งหน้าเราตกร่องเยอะมากแล้วก็เป็นคราบบ่อยมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกิฟจะลงทีหลังกิฟจะไม่เอาอ่ารองพื้นไปกระจุกตัวอยู่ตรงนั้นนะทุกคนเอาเศษๆของรองพื้นแล้วเอามาโปะๆนะคะจมูกเรามันจะมีความเนียนมากๆมันจะไม่มีความแบบตกร่องมันจะไม่แคลกแน่นอนระหว่างวันนะคะบริเวณนี้ก็คือแบบดึบๆๆให้มันแน่นๆนะทุกคนเนี่ยกิฟจะชอบแบบ โปะโปะโปะลงไปแบบนี้นะคะเพื่อให้เขาปิดรูขุมขนของเราได้ดีมากขึ้นถ้าเราแบบไม่ได้ใช้ primer อะไรเงี้ยกิฟว่าจะใช้วิธีนี้ อ่ะต่อไปนะคะดินสอเขียนคิ้วเป็นอันใหม่แล้วรู้สึกว่าอยากจะแนะนำทุกๆคนมากๆนะคะก็คือของเคสนั่นเองน่าจะเป็นสี Natural Brown นะคะน่าจะเป็น บี อาร์ สาม นะที่กิฟเลือกมาแท่งเขาจะมีความจิ๋วๆแบบนี้เลยแต่ว่าเขาจะไม่มีแปรงมาให้นะทุกคนแปรงที่แบบว่าเซตคิ้วอะเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเนื้อสัมผัสเขาเป็นยังไงเนื้อสัมผัสเขาค่อนข้างมีความแข็งแต่สีสวยสีเขาจะมีความเป็นแบบประมาณนี้ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะมีการลงน้ำหนักในเวลาเขียนค่อนข้างเยอะสีอะมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ตัวเนี้ยมีความติดทนเวลาเหงื่อองเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนหน้ามันมันดูแบบไม่เยิ้มเนื้อดินสอเขาค่อนข้างมีความแห้งเลยนะคะเหมาะกับคนที่ผิวหน้ามันเราต้องการความแบบติดทนนิดนึงอะก็คือแนะนำเลยให้ไปตัวนี้เวลากิฟเขียนคิ้วกิฟก็จะเขียนตรงหางก่อนนะคะแล้วค่อยมาเติมหัวตัวนี้เติมหัวค่อนข้างง่ายทุกคนด้วยความที่เราสะกิดนิดนึงแล้วก็ลงน้ำหนักเล็กน้อยอ่ะมันก็คือจะคิ้วก็คือจะได้รูปแหละแต่ว่าข้อเสียของตัวนี้เขาอาจจะไม่ได้มีแปรงมาให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกิฟจะใช้แปรงของอันอื่นในการเกลี่ยนะคะมันจะดูฟุ้งแล้วก็ธรรมชาติมากขึ้นคนคิ้วน้อยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะใช้ตัวนี้เรารู้สึกว่าเออเหมือนเรามีคิ้วของเราจริงๆอะทุกคนตาเรายังไม่จบนะทุกคนตาของกิฟที่กิฟแบบรู้สึกว่าเออมันมีความขาดไปนิดนึงตัวที่กิฟได้มาใหม่ก็คือเป็นของ Browit อีกเหมือนกันนะคะตัวนี้จะเป็นเอ่อตัวแบบว่า Inner Liner นะทุกคนอันนี้จะเป็นสีแบบดำเลยนะคะอันนี้ค่อนข้างเขียนง่ายนะทุกคนมีความแบบเนื้อแบบค่อนข้างนิ่มเลยคือไม่ต้องลงแรงเยอะก็คือออกมาแบบนี้เลยอะกิฟจะเริ่มที่กลางตาก่อน แล้วค่อยมาที่ หัวตา อย่างนี้ ตาเรามันจะมีความคมมากขึ้นนะคะ แต่ว่ากิฟจะไม่วิงตาเลยนะวันนี้ กิฟจะปล่อยเปลือย Dolly Eye ก็คือของ CanMake อันนี้กิฟจะมาใช้ช่วงบริเวณใต้ล่างตานะคะ ให้ตาเรา อุ้ยใช่ โอ้ฉันลืม ฉันลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิฟไม่ได้ซื้อคอนซีลเลอร์มานานแล้ว อันนี้จะเป็นของ Skin Food นะคะ อันนี้จะเป็นคอนซีลเลอร์ที่เป็นแบบครีมอะทุกคน เนื้อเขาจะมีความเป็นแบบว่าเนื้อเนื้อแบบนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวกิฟจะมาให้ดูนะ ทุกคนเห็นใต้ตากิฟปะใต้ตากิฟอะมันจะมีความแบบเฮ้ย ดูมีความคล้ำๆหมองๆใช่ไหม เดี๋ยวกิฟจะลงอันนี้ข้างหนึ่งก่อนแล้วเปรียบเทียบให้ดูนะ คือถึงแม้ว่าเราไม่เซ็ตแป้งอะเขามีความคุมมันดีมากเลยอะตัวเนี้ย กิฟจะใช้แค่บริเวณใต้ตาตรงนี้นะคะ จะแบบไม่ได้ให้ใกล้ใต้ตามาก กิฟชอบตรงไหนรู้ปะ เนื้อเกลี่ยง่ายมาก เนี่ย ให้ดูตาเห็นปะ กับข้างเนี้ย ความแตกต่างคือฟูขึ้นมาปะ ฟูแบบเห็นได้ชัดเลยนะทุกคน ใต้ตาตรงเนี้ยคือแบบไอ้ตรงดำๆตรงเนี้ยหายไปเลยอะอันนี้คือปกปิดดีมาก แล้วก็เป็นที่โด่งดังของ beauty blogger ต่างชาติมากๆเลยทุกคนกิฟรู้สึกว่าเฮ้ย Skin Food ทำดีแฮะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงเท่าไหร่อะดูดิ ฟูขึ้นมาเลยอะต่อไปเดี๋ยวเรามาทำ Dolly Eye กัน Dolly Eye ที่กิฟจะใช้เป็นหลุมนี้ก่อนนะคะ เป็นหลุมสีขาว เอามาทาตรงบริเวณแบบกลางกลางตาประมาณนี้ เสร็จปุ๊บกิฟจะใช้เป็นสีนี้ อ่าอ๋อต่อไปใช้สีนี้นะคะ เอามาทากลางตา แล้วก็ไล่ออกไปแบบนี้ เสร็จปุ๊บนะคะ กิฟจะใช้เป็นสีน้ำตาลตรงนี้ ทำตาแบบนี้แล้วก็สร้าง Dolly Eye เลย Dolly Eye อันนี้อาจจะไม่ได้แบบห้งมากนะทุกคน อาจจะไม่ได้แบบตะโกนว่าแบบเฮ้ย Dolly Eye อะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้แบบขนาดนั้น แต่ว่าก็ถือว่าเป็น Dolly Eye ที่ค่อนข้างแบบชัดเจนในระดับหนึ่งเลยนะคะ กิฟรู้สึกว่าอยากจะใช้ของลากาทับไปอีกเซตหนึ่งนะคะ ลากาจะเป็นออกสีแบบแซลมอนแซลมอนแบบนี้นิดนึงนะทุกคน มันทำให้ตาเราดูมีความแบบเด็กๆอ่ะ เหมือนแบบคนอมร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย เออแบบเด็กแบบตาแดงๆ feel ๆนี้นะคะ มันจะดูแบบเด็กขึ้นอันนี้มันจะมีความสีชัดขึ้นมานิดนึง แต่ว่า CanMake อะเขาจะมีความแบบธรรมชาติ ตัวนี้สีค่อนข้างทนเลย เป็นสีที่แบบทนมากจริงๆ ลากาสนี่คือแบบทนตกใจอะ แล้วกิ๊บก็จะค่อยๆเกลี่ย อ่า ให้มันมีความแบบเป็นประมาณนี้นะทุกคน ตัวนี้เป็นแบบฝุ่นตัวใหม่ที่กิ๊บเพิ่งได้มาเลยก็คือ Melo Melo นะคะของ Supermom แล้วสีเขามีความตุ่นๆ อมม่วงๆแบบเนี้ยสีน่ารักมาก แล้วก็อันเนี้ย tap นิดเดียวพอนะทุกคน เพราะว่าสีเขาค่อนข้างชัดมาก กิ๊บจะเอามา tap บริเวณตรงนี้นะคะ คือจะขึ้นโหนกก็ยังไม่ขึ้นโหนกนะ แล้วก็จะกลางแก้มก็ไม่กลางนะคะ แล้วกิ๊บก็จะหมุนไปตรงกลางตรงนี้ เห็นเขาแบบสีอ่อนๆแบบเนี้ย แต่สีดันชัดเฉยเลยอะนี่เห็นไหมสีขึ้นมาละ ค่อยๆ blend สี ถ้าอยากได้เข้มก็ค่อยๆ blend เอาอย่างนี้เราจะได้แก้มของเราประมาณนี้มาแล้วนะจ๊ะ JudyDoll ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ดีมากๆ แล้วก็คิดว่ายังไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสำหรับตัวนี้นะคะ ก็คือคงใช้อีกยาวๆอันเนี้ย สีที่กิฟชอบเอามา light คือสีนี้ เราจะมา light ตั้งแต่บริเวณนี้นะคะ ลงมา แล้วก็ไม่ได้แบบว่าตรงกลางจ๋ามาก แล้วก็มาปลายเลย กิฟชอบใช้สีเทาเพราะรู้สึกว่าเป็นสีที่มีความธรรมชาตินะคะ เวลาที่กิฟใช้สีน้ำตาลเบอร์เนี้ยมันมีความเข้มเกินไปอะเออแล้วมันดูเหมือนหลอกๆนิดนึงอะสำหรับผิวกิฟนะ กิฟก็เลยเลือกใช้เป็นสีประมาณนี้นะคะ สร้างมิติสร้างเงาอะไรอย่างเงี้ย สร้างสวยมาก สีไม่เข้มเกิน สีกำลังพอดีกับคนผิวขาวเหลืองเลยอะอืม อันเนี้ยเป็นสีเทาที่แบบโคตรถูกต้องสำหรับคนผิวขาวเหลืองสุดๆเลยอะแล้วกิฟจะชอบเน้นบริเวณนี้ เสร็จแล้วดูดิ รู้สึกว่าวันนี้หน้าตาสดใสมากเลยอะจริงๆนะ ลืมปะ อันนี้ได้มาใหม่ อันนี้คือลืมทุกคน อันนี้จะเป็นเหมือนแบบครีมบัตนะคะ แล้วก็จะเป็นเหมือนลิปด้วยนะคะ ซึ่งสีสวยมาก แต่ว่ากิฟตอนแรกอะกิฟจะเอามาแล้วกิฟลืมเว้ย กิฟก็คือไปกระโดดข้ามใช้แบบของซูเปอร์มัมเลย ทีนี้กิฟขอมาลงเพิ่มได้ไหม ลงเพิ่มดีปะวะ แต่มันลงแป้งไปแล้วอะไม่ต้องลงเพิ่มแล้วแหละ เออ กิฟว่า ลิปที่กิฟซื้อมาแบบใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยทุกคนคือเบอร์นี้คือของ L'Oreal ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์ หกหนึ่งศูนย์ ทุกคนเป็น Nude Signature สีเขามันจะออกเป็นโทนแบบส้มๆ แซลมอนแซลมอนอีกแล้ว จริงๆอะกิฟอะอยากได้เป็นโทนสีแบบเอ่อนูดที่มีความชมพู แต่ว่ามันต้องได้นูดส้มมาตลอดเลยอะอันนี้แอบงงเหมือนกัน <laughs> เออ ก็เลยคิดว่าอะนูดส้มก็นูดส้มวะ มันส้มไปหรือเปล่า <laughs> คิดว่านะ ถ้าเราใช้ลิปตัวเนี้ย เราต้องลงลิปสีอื่นอีกตัวหนึ่ง ไม่งั้นหน้ากิฟมันจะดูแบบว่าดูส้มส้มเกินไปหรือเปล่ากิฟว่ากิฟ tap หน่อยดีกว่าอะก็ได้อยู่ ก็ได้นะ แต่ว่ามันอาจจะมีความจืดไปนิดนึงอะทุกคนกิฟว่า ว่าปะกิฟว่ามันดูจืดๆไปหน่อย แต่ก็สวยนะ เออ รู้สึกว่าสีสวยดี แต่เนื้อเขาวาวดีมากเลยอะสีก็ตรงกับที่สวอตเลยนะ ตรงกันเดะเลย เราอยากได้มีความแดงขึ้นมานิดนึง เพราะว่ากิฟรู้สึกว่ากิฟเหมาะกับสีแดงเวลาแต่งหน้านะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่อแบรนด์เขาอ่านว่าอะไรอะ่ะ มันเป็นชื่อ เอ็ม เอ็น เอ็ม แอล อ่ะทุกคน แล้วก็สีที่กิฟเลือกมาเป็นสีคาราเมลนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ก็จะติดส้มๆอีกเหมือนกัน เนื้อนิ่มมากเลยทุกคน เวลาเราเอามาลงที่อากอะมันจะมีความเนื้อๆฟุ้งๆของสี เฮ้ย สวยอะกิฟว่าอันนี้มาทาเป็นเบสปากสวยนะ เออ แล้วก็มาทาเป็นสีอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย สวย แต่มันก็ไม่ได้แดงเกิน แล้วมันก็ไม่ได้ส้มเกินอะทุกคน คิดว่าสวยนะอย่างเงี้ย จริงๆสีคาราเมลอันเนี้ยมันต้องออกน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเนื้อๆอะแต่พอมาอยู่ที่กิฟคือมันส้ม ไฮไลท์ด้วยนะจ๊ะ ไฮไลท์ของ JudyDoll เหมือนเดิม กิฟจะใช้เป็นอันนี้ก่อน ที่เป็นแบบแป้งๆตัวนี้ เอามาทาที่สันจมูกนะคะ สันจมูกแบบทาทับลงไปเลย นี่ทาตรงนี้เลยอ่ะ สันเรามันแบบพุ่งขึ้นมาเลยปะเนี่ยพุ่งเลยทุกคน แล้วกิฟก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ ทาตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ทาตรงนี้ด้วย ทาตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญของใบหน้ามากๆ กิฟนี่คือขาดไฮไลท์ไม่ได้เลยนะ รู้สึกเหมือนหน้ามันไม่มีมิติอะทำไมวันนี้รู้สึกว่าหน้ามันดู matte matte มากิฟว่าน่าจะเป็นรองพื้นแน่เลย เออคุมมันแน่ๆเลย เพราะรู้สึกว่าเออหน้าวันนี้ matte แฮะ ลุค makeup update ในวันนี้นะคะทุกคนของที่เราได้มาใหม่ที่เราเพิ่มเข้ากลุ่มานะคะ ก็คือแต่งหน้าได้แล้วมันจะเป็นโทนประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อให้เข้ากับ makeup ในวันนี้นิดนึงเนาะมันจะได้เข้ากับลุคนี้มากขึ้นเนาะ ทุกคนว่าแต่งหน้าลุคนี้มันเหมาะกับ outfit ประมาณนี้ปะ กิฟว่ามันก็เหมาะกับ outfit ประมาณนี้อยู่นะ เออเหมือนแบบเป็นเป็นการแต่งหน้าที่แบบ ดูมีความทางการนิดนึงอะมันมาแนวหวานเฉยเลยทุกคน ถ้าไปแต่งตัวแนวเนี้ยมันขาดอะไรอย่างหนึ่งขนตามันอาจจะยังไม่จึ้งพอทุกคน เราลองมาติดขนตาไหม คือปกติกิฟจะไม่ติดขนตานะ แต่ว่า ลุคนี้มันควรมีขนตาปะวะ แต่จริงๆประมาณนี้ก็ได้นะ แต่กิฟว่ามันอาจจะแบบเออตามันยังไม่สะพรึงพอ ลุยขนตา ข้างนี้คืออันนี้ปะหรือว่าอันนี้ ติดยังไงเนี่ย น้องกิฟจะติดได้ไหมเอ่ย อุ้ยติดง่ายมาก เฮ้ยเอาจริงปะติดง่ายมากอะเฮ้ย เบาตามาก ติดง่าย ปกติกิฟไม่ติดขนตานะทุกคน สังเกตดิ ยังคีบอะไรไม่ค่อยเป็นเลยเนี่ยสะพรึงปะ สะพรึงมากอะข้างเนี้ยอู้ ของคอสลุกนะคะทุกคน อันนี้เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ bubble gum เออ เป็นแบบว่าขนตาหมากฝรั่ง ติดง่ายแฮะ ติดง่ายมากๆ ง่ายเลยอะสวยเสกได้ของแท้บอกเลย ถ้าเราไม่วิงหางตามันอาจจะดูแบบแปลกๆ นี่เราจะวิงประมาณนี้แล้วเราก็ใช้นิ้วเกลี่ยเลย อย่างนี้ ตาคือเฉี่ยวคม ดูไกลๆคือตาดูมีอะไรมากขึ้นเลยทุกคนดูดิ ตาดูแบบเป็นจุดศูนย์รวมของใบหน้ามากขึ้น อ่า เพราะว่ากิ๊บเป็นคนตาเล็กใช่ปะ อุ้ย ติดทนหมดเลย ติดทนมาก ดูดิ เฮ้ย มันเอาไม่ออกเลยสักอันนะเนี่ย ถามจริง ไม่ออกเลยสักอัน ไม่มีอันไหนที่แบบว่าถูออกลบออกเลย